สิ่งเนี้ยมันทำให้คนคาดแบบเข้าใจผิดและคลาดเคลื่อนไปได้เยอะมากๆว่า ฝ้ายอยากแยกคู่เหรอ ฝ้ายทิ้งน้องเหรอ ซึ่งฝ้ายพูดตรงนี้เลยนะ ฝ้ายไม่เคยคิดที่ที่ฝ้ายไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้ แล้วฝ้ายก็อยากถามกลับว่า ทางค่ายไม่รู้ไม่ทราบจริงๆหรอคะ เรื่องประเด็นการแยกคู่ แล้วทำไมผลกระทบมันถึงมาตกที่ฝ้าย
ก่อนหน้านี้ทางด้านของฝ้ายพีรญาค่ะเผชิญกับดราม่าจากการยุติสัญญากับต้นสังกัดเดิมท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆซึ่งตอนนั้นเองฝ้ายยืนยันว่าจบกันด้วยดีนะคะและจะไม่ขอออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกแม้ว่าทางด้านของต้นสังกัดเดิมรวมถึงอดีตคู่จิ้นอย่างโยโกะอภัสราจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมน้ำตาค่ะซึ่งล่าสุดเรียกว่าหลังจากที่กำลังใจเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมากๆแล้วนะคะในที่สุดทางด้านของฝ้ายพีรญาค่ะก็ถึงคราวออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะคะซึ่งเจ้าตัวตอนนี้เรียกว่าเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวโดยก็ได้เคลียร์แบบหมดเปลือกค่ะถึงสาเหตุที่ต้องออกจากต้นสังกัดเดิมพร้อมกับชี้แจงถึงเรื่องของอดีตคู่จิ้นที่ฝ้ายบอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสภาพจิตใจยังไม่พร้อมเนื่องจากใช้คำว่าแตกสลายได้เลยแต่วันนี้เนี่ยเข้มแข็งขึ้นแล้วและพร้อมจะออกมาพูดเรื่องทั้งหมดสำหรับเรื่องที่หลายๆคนสงสัยค่ะเกี่ยวกับการถอนตัวจากซีรีส์ Four Elements ฝ้ายยืนยันหนักแน่นว่าตัวเองไม่เคยปฏิเสธและอยากที่จะเล่นเรื่องนี้มากๆค่ะเรื่องตอนที่ถอนตัวนะคะก็รู้พร้อมกับทุกคนโดยระหว่างที่แถลงข่าวนะคะฝ้ายก็ได้ต่อสายตรงถึงหนึ่งในผู้จัด Four Elements ค่ะเพื่อให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวด้วยและในส่วนของการยุติสัญญาฝ้ายก็บอกค่ะว่าทางค่ายเนี่ยได้มีการเรียกคุยการปรับเปลี่ยนสัญญาจากสัญญาเดิมเป็นฉบับใหม่นะคะซึ่งทางค่ายก็บอกว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็เซ็นในวันนั้นเลยฝ้ายก็เลยตอบกลับไปว่าไม่สามารถทำได้ตอนนั้นค่ะเพราะสัญญาเนี่ยมีความละเอียดอ่อนจะต้องมีการอ่านเพื่อทำความเข้าใจก่อนนะคะแล้วก็มีการทวงถามถึงแพลนในอนาคตว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมาค่ะซึ่งฝ้ายเองก็ยืนยันว่าไม่เคยมีความคิดที่จะทิ้งใครแล้วก็ออกมาทำค่ายของตัวเองนะคะไม่เคยมีวางแพลนไปล่วงหน้าเลยสิ่งที่ทุกคนสงสัยแล้วก็เข้าใจผิดอยากจะให้ฟังในมุมของฝ้ายบ้างว่าฝ้ายไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครเลยค่ะและประเด็นความสัมพันธ์กับอดีตคู่จิ้นฝ้ายก็บอกนะคะว่าทั้งคู่เป็น partner ที่ดีต่อกันมาตลอดและความรู้สึกต่างๆก็ยอมรับว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงค่ะไม่เคยผิดใจหรือว่าทะเลาะกันจนถึงขั้นทำงานด้วยกันไม่ได้แบบที่เป็นข่าวลือออกไปนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปฟังสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของฝ้ายพีรญากันค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกสายหนึ่ง ก็ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ใน โฟร์ อี อีกเช่นกัน ถามฝ้ายว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไม ทะเลาะกันจนเล่น ด้วยกันไม่ได้เลยเหรอ มีปัญหากันจนต้องยกกองจริงไหม ฝ้ายขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่า เราไม่เคยมีปัญหากันจนต้องยกกอง ไม่เคยมีปัญหากันจนทำงานไม่ได้ ไม่เคยมี เราทำงานด้วยกันด้วยดีมาตลอด ฝ้ายยังชมน้องอยู่เลยว่าน้องเป็นคนเก่ง เราผ่านไปด้วยกันนะ เวลามีเรื่องอะไร เรากอดกันก่อนเข้าฉาก เรา เราเป็น partner ที่ดีต่อกัน ฝ้ายค่อนข้างมั่นใจ แต่ด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ อันนี้ฝ้ายไม่ทราบ ไม่ใช่ฝ้ายที่ไม่อยากเล่น ฝ้ายอยากเล่นมากๆ แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่า สิ่งที่ได้ยินมาเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ถ้าถามฝ้าย โหพี่ฝ้ายอยู่ช่องเจ็ดอะ ตอนนั้นน่ะ ถ้าจะมีเหตุผลว่าฝ้ายไม่ทนแดดทนร้อน มันเป็นไปไม่ได้อะพี่ ฝ้ายไม่ได้เพิ่งทำงานเป็นอาชีพนักแสดงแค่วันนี้หรือเมื่อวานอะ ฝ้ายทำงานอาชีพนักแสดงมาก็หลายปีแล้ว อันนั้นก็ฝ้ายก็ไม่ทราบจริงๆ ฝ้ายก็ยังหาคำตอบอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้าย
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝ้ายก็แถลงข่าวอยู่นะคะ แล้วก็ขอความ กรุณาจากพี่ตุ๊กนะคะ อยากฟังจากพี่ตุ๊กค่ะ
ตอนที่พี่ตัดสินใจลงทุนทำ Four Elements ก็ทราบว่าจะมีคู่ ฝ้ายโยโกะ อิงฟ้าชาล็อต ฟรีนเบค น้ำหนึ่งเนย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งทางเจ้าของค่ายของฝ้ายได้มาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัวจากการ แสดง Four Elements ของฝ้ายโยโกะ แล้วก็เหตุผลที่ให้ก็คือว่าเกรงว่า ถ้าหากน้องสองคนมาเล่นแล้วอาจจะ ไม่สามารถรับผิดชอบความเสียหายได้ ถ้าหากว่าน้องสองคนไม่สามารถ ทำงานได้ ด้วยกันอย่างราบรื่น ประมาณนี้ค่ะฝ้ายค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ
ครั้งที่แล้วอะค่ะ ที่ ที่ได้ไปแถลงข่าวค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับการติดต่อจาก Four Elements ว่าจะเล่น ใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่มันก็จะแปลกนะคะ ถ้าไม่ได้รับการติดต่อแล้วสามารถมาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัว คือถ้าหากว่ามีคนเดินมาแล้วก็มาแจ้งความประสงค์ว่าจะขอถอนตัวจากการร่วม งาน ก็แสดงว่าต้องมีเหตุ ที่ได้รับเชิญแล้วถึงได้ขอถอนตัวไปถูกต้องไหมคะ
ค่ะ เรื่องการแยกคู่ อันเนี้ยค่ะ ฝ้ายต้องบอกก่อนว่า เรื่องประเด็นการแยกคู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้เยอะมากๆก่อนวันแฟนมีต คู่ครั้งแรกในไทย ก่อนวันแฟนมีตคู่ครั้งแรกในไทยหนึ่งวันนะคะ ทางค่ายเนี่ยมีการให้ฝ้ายแล้วก็น้อง แล้วก็ตัวเจ้าของค่ายเองเนี่ย ไปนั่งคุยกับนักจิต หัวข้อที่คุยหัวข้อที่ถามฝ้ายมาเนี่ย ก็คือฝ้าย และตัวน้อง มองภาพตัวเองออกไหม ถ้าต้องเล่นกับคนอื่นถ้าต้องแยกคู่ นี่คือนี่คือคำถามที่ฝ้ายได้รับในวันนั้น สิ่งที่ฝ้ายตอบไปก็คือ ในฐานะนักแสดงอะพี่ ถ้าฝ้ายต้องเล่นเป็นก้อนหินดินทรายเล่นเป็นต้นไม้เล่นกับหญิงหรือกับชาย ฝ้ายเป็นนักแสดงอะฝ้ายทำอาชีพนักแสดงมา ฝ้ายก็ต้องมองภาพตัวเองให้ออกต้องเล่นให้ได้ไม่ว่ากับใคร นี่คือคำคำตอบที่ฝ้ายตอบออกไป เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ ค่ายก็มีการ ให้ฝ้ายเนี่ย บอกว่าอยากให้เข้าไปคุยกับนักจิต อีกสักครั้ง ฝ้ายปฏิเสธทันทีว่าฝ้ายไม่อยากไป ต้องใช้ความเข้มแข็งทั้งหมดที่มีอ่ะ เพราะว่า วันนั้นมันเป็นวันที่แฟนมิตคู่ครั้งแรกแฟนๆรอเราอยู่เยอะมาก เราทั้งคู่ก็ต้องเข้มแข็งอ่ะ แต่ว่า ฝ้ายก็ได้พูดไปแล้วว่าฝ้ายขอไม่ไปอีก เพราะมันไม่ได้ทำให้ฝ้ายรู้สึกดีมันมีผลกระทบกับความรู้สึกฝ้ายมาก แล้วก็ก็มีมีการพูดคุยตรงๆสิ่งเนี้ยมันทำให้คนคาดแบบเข้าใจผิดและคาดเคลื่อนไปได้เยอะมากๆว่า ฝ้ายอยากแยกคู่เหรอฝ้ายทิ้งน้องเหรอ ซึ่งฝ้ายพูดตรงนี้เลยนะ ฝ้ายไม่เคยคิดแบบ แบบนั้นเลยอะที่ที่ฝ้ายไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้แล้วฝ้ายก็อยากถามกลับว่า ทางค่ายทางค่ายเนี่ย ไม่รู้ไม่ทราบจริงๆหรอคะเรื่องประเด็นการแยกคู่ แล้วทำไมผลกระทบมันถึงมาตกที่ฝ้าย จากนี้ ถ้าฝ้ายเห็น หรือเจอข้อความ ใดๆก็แล้วแต่ที่พาดพิง หรือทำให้สื่อถึงว่าเป็นฝ้ายในทางที่ผิด หรือทำให้ฝ้ายเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือทำให้เกิดข้อพิพาทในการเข้าใจผิดแล้วมีผลกระทบกับฝ้ายกับงานของฝ้ายกับคนรอบข้าง ฝ้ายขอพูดตรงนี้นะคะว่าฝ้ายจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดและไม่รับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้น ตอนนั้นเรากำลังวางแพลนกันน่ะก่อนหน้านั้นเรามีแพลนที่ ที่จะไปวาเลนไทน์ด้วยกันอยู่เลย แต่หลังจากนั้นฝ้ายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราตอบแชทไลน์กันก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นวินาทีเลยนะ แต่หลังจากนั้นอยู่ๆประมาณจำเวลาไม่ค่อยได้ค่ะ สามทุ่มกว่าๆมั้ง ฝ้ายก็มีการทักไปถามอีก เพราะว่าไม่เห็นตอบกลับมา ว่าอยากไปที่ไหน อยากไปทำอะไร บอกได้นะ พี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีการตอบกลับมาอีกเลย ก็เข้าใจว่าอยากใช้เวลาส่วนตัวหรือเปล่า หรือทำอะไรอยู่ หลังจากนั้นก็ไม่เคยตอบกลับมาอีกเลย ฝ้ายก็ไม่กล้าที่จะทักไปว่าเกิดอะไรขึ้น มันเลยทำให้ฝ้ายอยู่กับความไม่รู้ และหาคำตอบ แล้วมันไม่ได้คำตอบ มันก็เลย ไม่รู้จะหาคำตอบจากอะไร